ของเติ้ลนะ
โอ้ยวันวันครับ
ตัวแรกใช่ครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าเราแบบว่าแต่งหน้าสวย
เฮ้ยจริงๆเรารู้สึกเป็นเกียรติเราก็ดีใจมากๆที่แบบทาง Sandell เนาะทางพี่เจมส์ทางพี่แอมเองแบบ ทำแบรนด์เรานึกถึงเราให้แบบเออเราเป็นพรีเซนเตอร์เราก็ขอบคุณมากๆกับโอกาสตรงนี้ครับแล้วเราก็ มันเราเราใช้จริงๆนะแบบทั้งลิปทั้งบัตรเลยเราใช้ใช้จริงๆใช้ได้ทุกวันด้วยก็ขอฝากพี่ด้วย
ผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากเหมือนกันครับแต่ว่า คือคือพรีเซนเตอร์ตัวแรกในชีวิตเลยแล้วก็แบบ เราทุกวันนี้เราก็เวลาเราแต่งออกงานนู่นงานนี่เราก็ใช้ตลอดจริงๆแม้กระทั่งแบบว่าในชีวิตประจำวันที่เราแบบบางวันเราก็ไม่ได้ออกงานเลยเราก็เติมเหมือนกัน ใช้ตลอด
เขาบอกแล้วว่า
ใช่ใช่
เราจะปล่อย
โอ้ยจริงเพลงเป็นเพลงที่น่ารักมากเลยครับเป็นเพลงแนวแบบ T-pop เลยครับก็เราก็ก็ดีใจที่เขาแบบทำเพลงนี้ให้เราคือพอเราฟังครั้งแรกอ่ะเราแบบชอบเลยเพราะว่ามันมันติดหูจริง
ติดหูมากครับ
มันติดหูจริงแล้วพอมันยิ่งมีท่าเต้นด้วยอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยแบบ เขาเขาแบบไอ้ก็ตั้งใจทำให้เราแล้วเราก็จะตั้ง
แล้วแล้วจริงๆท่าเต้นคือแบบน่ารักมากจากที่เราแบบ
น่ารักมาก อืมใช่ พร้อมพร้อมโชว์ ใช่ครับก็ใช่เพลงแบบนี้น่ารักเดี๋ยวลองที่ลองฟังได้เลยว่า
มันมาหน่อยค่ะ
เพราะอะไร
ได้ได้แต่เสียงมันไม่ไกล
อ๋อ ครับ มาแน่นอนครับช่วยเล่นด้วยนะ แต่แบบแบบว่าเราคือเราวันวันที่เราได้ยินเพลงอ่ะคือเราอาจจะมีแบบปรับอะไรนิดนึงใช่ให้มันเข้ากับเรา ไม่รู้เหมือนกันว่าปล่อย
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันเลย
ไม่รู้ว่าที่ปล่อยมา
แต่ว่าพวกผมสองคนเต้นโชว์วันนี้นะ
เนี่ยยังกังวลอยู่เลยว่าจะเต้นผิดไหม
แค่กลัวเหมือนกันแบบตื่นเต้นเพราะแบบว่า โอ้ยเป็นเป็นเพลงแบบแรก
ไม่คือปกติเราสองคนนะเวลาร้องเพลงหรือแบบขึ้นโชว์ที่ไหนอะร้องอย่างเดียวไม่เคยเต้นเลยแต่ครั้งนี้มันมีเต้นด้วยก็เลยแอบกังวลนิดนึงแต่ว่าทำให้เต็มที่
แล้วท่าค่อนข้างเยอะนิดนึง
ใช่แต่ว่า
เต็มที่
ได้เลยครับ ใช่
ก็ใช่นะเพลงเพราะมากเลยก็ขอบคุณหมอที่ คือแบบ
เขาเรียกว่าเป็นนะคะเขาเรียกว่า
ก็ชอบร้องเพลงชอบร้องเพลง ได้ได้ได้เลย ได้เรารักกันอยู่แล้วเรา ใช่ไหมล่ะ ครับผม ยังไม่หมดเราสงกรานต์ อุ้มน้องทำไมเหรอจังหวะนั้นน่าจะแบบคนมันแน่นมากครับแล้วก็เราก็เลยไม่รู้จะหลบน้องไว้ตรงไหนดี
หลบ
เอาน้องไปหลบไว้ที่ไหนดี
หลบอันนี้หลบ
เอาหลบไว้ที่ไหนดีแบบเดี๋ยวมันจะชนไงเพราะว่าน้องเริ่มเซละ เราเลยต้องแบบอ่าเดี๋ยวน้องแบบล้มไปแล้วทำไงอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้เดี๋ยวต้องถ่ายซีรีส์ทำงานด้วยเลยเอาอุ้มอุ้มหลบละกัน
หลบ อายฮะไม่รู้นะ อาย
อะไรหรือว่าไม่รู้
ไม่อายฮะเพราะว่า เราพออุ้มแล้วมันแบบเด่นไง ก็เหมือนทุกคน เมื่อกี้ก็เขินเหมือนกันอยู่ดีๆก็อุ้ม
เอ้าก็พี่พี่ขอบอกว่าเออนี่หน่อยโพสท่าเป็นท่าโพสไป
ช่วงนี้ก็คือสบายแล้ว
ไม่สบายแล้วน้องหนักขึ้นนะ
อ่ะ ได้หรอ
เออ
หนักอะไรหนักชุด
เอาชุดหนักชุดหนัก
เรานี้ ของการสถานที่คนที่คือเป็นไวรัลมา
มีก็มีเราก็เลื่อนเลื่อนผ่านแล้วก็มีคนส่งให้ดูด้วยอะไรเงี้ยก็เห็นคลิปก็ตื่นมาก็ตกใจเหมือนกันนะว่าแบบ ทำไมคนดูเยอะจัง อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ามันสามวันติด
เราไปเล่นน้ำเราชอบเล่นน้ำไงก็เลยแบบพอออกบ่อยหน่อยเล่นบ่อยหน่อย
ก็เขาแบบ โมเมนต์นั้น ไปเล่นน้ำกันวันแรก
สนุกมากครับแบบว่าไป
จริงๆอะคือออกเล่นแล้วสนุกก็เลยแบบคุยกันทุกวันเลยว่าไปไหม
ไปอีกไหมพรุ่งนี้ไปอีกไหม
ไปไหม ก็ทัก
ทำอะไรไปก็รู้ตัวบอกว่าเขา
เกือบหมด
เกือบหมด
ไม่รู้มาก่อน
รู้แหละ
ก็รู้แหละเอาจริงๆก็รู้
ก็แสดงว่า
ใช่ก็ได้พักผ่อน
แต่ก็รู้
แต่เป็นการพักผ่อนที่วันหนึ่งนอนอยู่สามชั่วโมงสี่ นอนน้อยกว่าทำงาน
ก็เรียกว่าไป
ใช่ใช่ใช่ครับโอ้ยจริงๆเจอแบบ คนที่เดิน
เป็น T-Pop แหละ
เยอะมาก
แต่ว่าเราก็โดนแซวฉ่ำ
ไอเทล
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งไปปุ๊บวันที่สองโดนแซว
ก็มีมีบ้าง
ก็มีบ้าง
ก็มีคน
เราคิดว่าเราโดนแซววันไหนเยอะสุด
โอ้โห ทุกวันเลยมีแต่คน แบบเราไปหาไปเจอแบบเพื่อนๆเนี่ยก็แบบ ก็มีแต่คนบอกว่าเออเห็นคลิปเห็นนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยทุกวันเลยฮะ
ใช่ใช่
เราก็ไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไป
เอ๊ะ ตกลงพี่เติ้ลรู้หรือไม่รู้
หมายถึง
รู้ตัวว่าทำอะไร
แล้วรู้ตัว แต่อาจจะมีบางทีก็ไม่รู้ตัวบ้าง บางทีน้องก็บอกว่าเออเริ่มไม่รู้ตัวแล้วนะ ใช่ ก็มีแม่รู้หรือยังใช่ไหม แม่รู้แล้วครับ
แล้วเดี๋ยวไม่ถาม
เพราะว่าเพราะว่าแม่เพราะว่าแม่
ใช่ใช่ใช่ครับรู้แล้วเขาก็เขาก็งงเหมือนกันว่า ใช่เขาก็งงง ใช่เขาก็ถามว่า
จะพาน้องไปไล่
<laughs> เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะถามแต่แม่ยังไม่ได้ถามแม่ยังไม่ได้ ไม่รู้ครับ
ก็เรียกว่าเป็นสงกรานต์แรกที่เป็นนะคะของเรา
โอ้ย ก็ happy ครับถือว่าเป็นสงกรานต์ปีแรกที่ได้เล่นด้วยกันด้วย แล้วก็เป็นปีที่เราได้เจอแบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแบบเยอะมากก็เราได้เล่นด้วยกันมันก็แบบก็ happy ครับว่าจริงๆอะถ้าสิบเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดแปดมันยังมีสงกรานต์เล่นอยู่นะ
ก็คือหกเข้าไป
ค่อยไปถึงสิบเจ็ดแต่ถึงสิบเจ็ดสิบแปดถ้ามันยังเป็นวันสงกรานต์อยู่ก็อาจจะไปอีก
เราจะไปได้ไงเรามีถ่าย
มดไม่มีถ่ายไง
โอ้ ดีครับดี
บ้าง
ก็เต็มเลย
เต็มอะไร เต็มที่เลย
แต่พี่เล่นดูแลดี
อ๋อครับก็ขอฝากเขมจิราด้วยนะครับ ก็ตอนนี้พวกเราก็กำลังแบบถ่ายทำกันแบบเข้มข้นเลยแทบจะทุกวันเลย
ได้
แทบทุกวันเลยก็สลับไปถ่ายไปวันไหนใครมีคิวนี้ก็ไปถ่ายวันไหนใครมีคิววันก็ไปถ่ายครับผมแล้วก็ฝากเพลง ที่เป็นว่าเราทุกคนนะสามารถไปฟังได้ครับผมแล้วก็ขอฝากเพลง